ป่วยสองโรค เบาหวานและไต กินยังไงดี ฟังโปรบีเลยค่ะ การควบคุมอาหารเนี่ยคือสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมเพื่อชะลอความเสื่อมของไตนะคะ ยืดระยะเวลาที่จะไปฟอกไตล้างไต เราไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย แล้วก็ช่วยลดการทำงานของไตในการขับของเสีย ช่วยทำให้ไตส่วนที่ยังเหลืออยู่นะทำงานไม่หนักเกินไป แล้วก็ช่วยลดการคั่งค้างของของเสียที่เกิดจากการรับประทานอาหารนะ และยังป้องกันการเกิดภาวะขาดสารอาหารค่ะ เพราะว่าบางท่านอาจจะคุมอาหารไม่ถูกต้อง ทั้งเบาหวานทั้งไตนะ อันนั้นก็ไม่กล้าทาน อันนี้ก็ไม่กล้าทานนะคะ และช่วยทำให้คนไข้มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราต้องคุมอาหารค่ะ คราวนี้คุมอาหารเนี่ยคุมยังไงเนี่ย เราเริ่มต้นเราต้องมารู้ก่อนนะ ว่าไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ ร่างกายต้องการอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ อาหาร ห้า หมู่นะ มีอะไรบ้าง ก็มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน แล้วก็ไขมัน ห้า หมู่อาหารนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไร เราต้องทานให้ครบค่ะ เพียงแต่ว่าในแต่ละหมู่เนี่ย เราจะทานอะไรได้ และปริมาณเท่าไหร่นั่นแหละที่สำคัญ หมู่แรกที่เราจะต้องรู้จักโปรตีนค่ะ เราควรทานโปรตีนดีจากเนื้อสัตว์นะ แต่เราควรทานเนื้อสัตว์ที่ของเสียต่ำๆ ให้ไตทำงานเบาๆ มันมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ช่วงนี้เลย นี่คือ นี่คือโปรตีน คุณภาพดีได้กรดอะมิโนครบ ของเสียเนี่ยต่ำสุดนะคะ ไตก็ทำงานเบาๆนะคะ มาถึงกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือพวกคาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งนะ นี่คือหมู่ที่ให้พลังงาน หมู่ที่ให้พลังงานนะ เราก็ต้องทานนะ ข้าวเนี่ย พวกแป้ง พวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ไม่งั้นเราก็ไม่มีแรงนะ แต่ถ้าทานเยอะผู้ป่วยเบาหวานนะ ก็เดี๋ยวสะสมกลายเป็นน้ำตาลนะ น้ำตาลสูงอีก อ่ะ น้ำตาลสูงเป็นเบาหวานก็เดี๋ยวไตเสื่อมอีกนะ เพราะฉะนั้นการทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ต้องทานให้เหมาะสม คราวนี้ก็มาถึงหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ อาหารที่มีเกลือแร่และวิตามินเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างผักเนี่ยมันก็มีทั้งเกลือแร่และวิตามิน ผลไม้ก็มีทั้งเกลือแร่และวิตามินเช่นกันนะคะ วิตามินและเกลือแร่เนี่ยร่างกายเนี่ยนะคะต้องการไม่เยอะหรอกแต่ขาดไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทนะคะ ระบบประสาทและภูมิต้านทานของเรานะ สำคัญทีเดียวขาดไม่ได้นะ แต่ว่าก็ไม่ต้องทานเยอะนะคะ แต่ต้องทานหมู่อาหารกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มไขมัน ผู้ป่วยโรคไตต้องทำอาหารน่ะต้องมีน้ำมันน่ะใช่ไหมแล้วก็บางคนเนี่ยนะอันนั้นก็ทานไม่ได้ทานไม่ได้จนไม่มีแรงก็เลยบอกว่างั้นทานน้ำมันที่มีโอเมก้าสามนะคะน้ำมันโอเมก้าหกเนี่ยน้ำมันดีนะจะได้ทำให้ร่างกายมีแรงก็คือน้ำมันเม็ด ทานตะวันน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะที่ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยระยะท้ายๆนะ สาม บี สี่ ห้า ทานได้รวมถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานเช่นเดียวกันนี่คือน้ำมันที่ดีนะให้ไขมันดี บีมีตัวช่วยตัวช่วยก็คือสารอาหารรูปแบบเจลนี้นะคะสองตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะช่วยดูแลเรื่องไตบำรุงไตนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องหัวใจไขมันความดันดูแลเรื่องเบาหวานดูแลเรื่องตับด้วยบีดูแลผู้ป่วยโรคไตและเบาหวานมาทั้งหมดสิบห้าปีนะสิบห้าปีแล้วนะคะอันนี้ยกตัวอย่าง ทานต่อเนื่องกันไปนะคะอูมิ หนึ่งถึงสอง ซองฮัทวันละซองต่อเนื่องสามเดือนนะน้ำตาลจากสองร้อยกว่าเหลือแค่ร้อยนิดๆความดันก็ลดลงนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าคุณสนใจทานเจลสองตัวนี้ก็ติดต่อ คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะ บี เอ็น ดี ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย